อืมอืม
เอาฟังครับฟังเพื่อน
ลูกลุงเป็นอะไรกันอะไรกันนี่เป็นสมันโรดเดนกันอาร์ดาดวอนเป็นสิ่งกูเขาเดแดงแค่นั้นเต่า เต่าก็มาเจอกับกระต่ายกระต่ายก็ เลยท้าเต่าเพราะว่ากระต่ายชอบท้าคนอื่นมาตลอดทางเลยว่าโอ้ยเราเป็นคนวิ่งเร็วอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเสร็จทีนี้กระต่ายก็มาถึงเต่าเต่าก็มาชวนเต่าว่าเต่ามาแข่งกันเปล่าใครจะชนะเข้าเส้นชัยก่อนกันเจ้าสู้ชงที่หุ่นนอนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอจะมาคิงเอาทุกคนแต่มันจะจะอ๋อ ได้ยังไงก็ได้โอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าฉันก็ทำได้เหมือนกันนะแล้วพรุ่งนี้เจอกันไอ้กระต่ายและยังไงคอยดูพรุ่งนี้เสร็จแล้วก็ตอนกลับบ้านไปนอน ก็เต่ากับกระต่ายก็กลับบ้านไปนอนแยกย้ายกันไปนอนหลับไปหลับหลับไปรุ่งเช้าผ่านมารุ่งเช้าวันรุ่งขึ้นขึ้นมา กระต่ายก็ไปชวนเพื่อนๆสัตว์ทั้งในหมู่บ้านมากันเยอะแยะมากมายแล้วมาปุ๊บจุ้งปะกิงจานะโหเราโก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 โลกันซะเดี๋ยวนะมันเฮงดาจะกูกีกาตุ่ม แล้วสองสองกระต่ายกระเต่าก็วิ่งออกไป วิ่งออกไปกระต่ายก็วิ่งนำไปเลยครับผมนี่วิ่งไปนำไปแล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนเร็วมากครับวิ่ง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 ไม่มองดูเต่าเฮ้ยสบายอยู่แล้วแต่มาช้าเนี่ยโอ้ยกินยาเลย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 จะไปกระตังกระกันละโอ้ยซะเนี่ยโอ้ โอ้มาหลับตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ถึงเวลาเราละเราต้องเอาชนะเองต้องให้ได้เลยกระต่ายนอนอยู่เราต้องใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์เต่าก็เลยเดินรีบเดินมานึ่งเด็กจังอะไรน้องเน่งน้อง
ทำไมเดินมา
เชิง เชิงเด้งจังเด้งลังนังดาฮะซิตตาซายังไงกันกูโฮกาอานะอุ้ยสามก้าวก็จะถึงแล้วเอาละหนึ่งสองกระต่ายก็ตื่นขึ้นมา เต่ามันยังไม่มาไม่ถึงอีกแล้วเนี่ยเดินไปดูเดินดูดูที่เส้นชัยเฮ้ยมันใกล้ถึงแล้วนี่วิศกะเวลาเฮ้ยเดินหัวกรุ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 กแต่ยิงสิงโอ้นี่ แล้วก็เข้าเส้นชัยแล้วครับ
พูดไทยไม่รู้เรื่องนะเนี่ย เป็นคนพูดไทยไม่รู้เรื่อง